โอม จะเป่าคาถามหารวยโดนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเบรทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนาท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผล บุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอม มัวเป่าคาถามหา อะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์นึกว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา โอม เอย
คุณนนท์นะครับจากทีมของโค้ชก้องนะครับและขอขอบคุณแดนเซอร์นะครับจากทีมงาน Bowling Show ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ คุณนนท์ครับเชิญทางนี้ครับจะไปไหนครับ โค้ชก้องครับ
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับมันตื้นตันไปหมด เนี่ยแหละตัวจริงเสียงจริง
ขอบคุณโค้ชก้องนะครับครับถ้าท่านผู้ชมชอบเสียงร้องของคุณนนท์นะครับพิมพ์ทีวี08นะครับส่งมาที่ 4838466 นะครับเวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับรีบๆโหวตกันเข้ามานะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณนนท์นะครับทีวี08ครับ